เวลาออกล่าอีกแล้ว
Okay.
อะไรครับ
ผมมีตังค์แบ่งให้พี่เล่นโตเลยมา
ไม่เอาครับผมไม่ชอบการพนันครับเล่นไม่เป็นด้วย
ใช่เหรอพี่มีอาวุธยังอ่ะ
ยังไม่มีเลยครับจะไปตีอยู่ครับ
พี่ไม่มีเหรอพี่ไม่มีเลยเลยเหรอ
ใช่ครับจะไปตีอยู่ครับ
พี่มีปากฉลามไหม
ไม่มีครับ
เหรอ โอเคครับ
หวยฟาร์มแล้วนะครับ
พี่ครับ
ครับครับ
คนนี้เขาจะไอเนี่ยพี่
อะไรครับ
คนเนี้ย นี่พี่คนนี้
ทำไมครับ
ได้ค่าฝากขาย200กูก็เลยเอามา โอ้โห
ครับเจอเป้าหมาย
เล่นโอเอซิสดีกว่า เข้าไปโดน UI แม่งโคตรเท่อะเมื่อก่อนอะหลอดเลือด กูแต่งเป็นยาจกแม่งเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันติดฟาร์มบ่อยอย่างไรไอสัตว์
เข้าเมืองละ
ตายซะพวกมึงไอ้เหี้ยเด็กฟาร์ม
โอ้ มึงก็กรอกมึงกรอกชื่อมั่วใช่ไหม
ควายเหี้ยไอสัตว์แก๊งกาก กูไม่ได้กรอกหม้อกูกรอกจริงเลย เฮ้ยโดนแบนได้ไงเนี่ย เบียวเกมมากเลยนะครับนี่ครับดูครับดูไว้นะครับเป็นอุทาหรณ์นะครับ พ่อแม่แบบ ออกมาให้เล่นเกมอะไรอย่างนี้นะครับเสือกมาหาแฟนในเกมมาหาพ่อแม่ในเกมนะครับไม่รักพ่อแม่ชีวิตจริงครับ
หรือว่ากูจะมีคลิปดองอะค่อยรับ
เนี่ยฟังมันครับเอาอะไรครับอะไรครับ ทำอะไรครับ ทำไมครับ
แทงใครไว้ที่เหมือง ที่เหมืองจะไปแทง
ไม่ได้แทงใครนะครับทำผมไหมนะ
ดี
เอาผิดคนหรือเปล่าครับไม่ใช่ผมนะ ผิดคนแล้วไม่ใช่ผม ควายไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์อยากเป็นพระเอกแต่เสียงโง่นะครับมึง ทุยโคตรกาก กากมากกากมาก
พยายามกูไว้นะพวกกูไอ้เป้งนักเลงขาสั้นเว้ย
เออก็ได้แหละ
เฮ้ยอย่าชนกูดิ
เออมันตายแล้วมันตายแล้ว
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วไอ้ควายไอ้โง่ไอ้เหี้ยกาก
ไอ้นานี้ไปอุ้มมันไอ้นานี้
อะไร
ไปอุ้มมัน
อุ้มไหม อย่าปากดีไอสัตว์อย่าปากดี
ไอ้ดานี่ขโมยรถไอ้ดานี่ขโมยรถ
ไปดิ
ไอ้ดานี่ขโมยรถ
ไม่หมด
ไปดิไปดิ
พ่อมึงดิเหี้ยหมอไอสัตว์
เฮ้ย เอ้ยนานี้ เจอสอง
เดี๋ยวกูตามไปเดี๋ยวกูตามพวกนั้นไปละ กูก็ตามไปละ
ไป
งั้นออกเลยนะ
พ่อตายสัตว์เหี้ยควยสัตว์มีควยเปล่าไอ้เหี้ยถ้าไป กูหาพ่อมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยควยกระเทยสัตว์ไอ้สัตว์ ตายเหี้ยนี่ตายไปสัตว์ตายพ่อไปไอ้เหี้ย
เหลืองเหลือง
ควยเหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์พ่อตายไอ้เหี้ยควย เป็นพ่อมึงไงเหี้ยกูเย็ดกับแม่มึงไอ้สัตว์ควย
มึงต่อยเสื้อเหลือง
เล่นพ่อมึงไงสัตว์เล่นพ่อ